อยู่กับทีมงานทอธนทรัพย์นะครับพี่น้อง มานพ Channel ครับ เป็นงานชั่วโมงครับขุดสระ เก่าครับลอกสระเก่า ไม่ค่อยไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับสระ ครับโกบิโก้ เอส เค หนึ่งสองศูนย์ครับ ประมาณสี่ชั่วโมงครับ สามหรือสี่ชั่วโมงแค่นั้นแหละเสร็จ เป็นงานชั่วโมงไม่ใช่งานเหมาครับ วันนี้วันจันทร์ครับพี่น้องตอนบ่าย แดดร้อนจัดจ้านครับ งานเที่ยวเสร็จแล้วครับ รถดำ ออกจากพื้นที่แล้วครับพี่น้องเหลืองานชั่วโมง อีกสามชั่วโมงน่าจะเสร็จครับ ได้ย้าย พิกัดโซนอำเภอปราสาทครับพี่น้อง อาจจะหมดงวดแล้วครับปีหน้า ออกมามือสองล้านกว่าครับ ถือว่าฝีมือครับ อาจจะแก่ปิ้งครับ ทอธนทรัพย์ สนใจติดต่อได้ครับทีมงาน ทอธนทรัพย์ครับ เป็นดินเหนียวครับ หาดินทรายประมาณยี่สิบเซนครับ น้องนั้นเหนียว งานเริ่ม มีเวลาน้อยแล้วครับช่วงนี้ อาจจะใกล้จะถึงหน้าทำนาแล้ว ต้องเร่งรีบหน่อยครับพี่น้อง ต้องรีดชั้นชั้นแรกก่อนครับ แล้วค่อยเอามาวางใส่ใหม่แล้วก็รีดใหม่ จบจากนี้ก็ย้าย ย้ายไปอยู่โซนลำดวนต่อครับ เป็นดินเหนียวน่าจะ อ่าดินน่าจะไม่ไหลอีกครับ ใส่แล้วรีดครับอัดให้มันแน่น เพื่อรองรับหน้าฝนครับพี่น้องกันไหล ที่จริงแล้วเอาดินเหนียวมาใส่นี่มันก็ดีนะครับ ใส่ตรงคู ฝั่งนี้ก็ปูทางเดินก่อนด้วยครับ ดินทรายปูทางเดิน อ่ะคลิปนี้ฝากไว้ที่นี่ก่อนนะครับพี่น้องฝากกดไลค์ฝากกด ซับสไครบ์ด้วยนะครับสวัสดีครับ